หน้ากากมารปีศาจ เนินเสือดาว ยามนี้เป็นเวลาเช้าตรู่บนทางเดินปรากฏบุคคลกลุ่มใหญ่ ไม่ต่ำกว่า 15 คนทั้งหมดแต่งกายด้วยอาภรณ์สีเดียวกันทั้งหมดนั่นคือสีขาวล้วนไม่มีสีอื่นปะปนแม้แต่เพียงจุดแต้มเดียวทั้งหมดใช้เส้นทางผ่านเนินเสือดาวมุ่งหน้าทางทิศเหนือของเมืองลั่วหยางสองคนแรกที่เดินนำหน้าขบวนเป็นชายเลยวัยกลางคนแต่งกายรัดกุมใบหน้าดุดันหน้าเกรงขามในมือของทั้งสองถือกระบี่กระชับมั่น ถัดมาเป็นดรุณีสองนางแต่งกายในชุดนักบู๊สีขาวดรุณีคนทางขวาอกอุ้มปีแปกีตาจีนตัวหนึ่งใบหน้าจิ้มลิ้มพริ้มเพราดรุณีคนทางซ้ายประคองพิณตัวหนึ่งใบหน้าแฉล้มแช่มช้อยดรุณีทั้งสองเดินสนทนาหยอกล้อต่อกระซิกได้ยินเพียงเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆพอคาดเดาอายุราว 20 ปี ถัดมาประกอบด้วยชายร่างกายกำยำสี่คนสะพายกระบี่บนบ่าของคนทั้งสี่แบกหามเกี้ยววิจิตรงดงามหลังหนึ่งดูท่วงท่าการเดินเหินของคนทั้งสี่มั่นคงไม่สะดุดส่วนเซทั้งที่แบกหามเกี้ยวอยู่บนบ่าคิดว่าคนทั้งสี่ของไม่ใช่บุคคลธรรมดาพลังวิชาคงแข็งแกร่งลึกล้ำพอดูตัวเขี้ยวประดับประดาอย่างเลิศหรูสวยงามมีลวดลายของภาพวาดส่วนใหญ่จะเป็นภาพธรรมชาติหุบเขาธารน้ำและดอกไม้หลากหลายสีสัน ส่วนด้านหลังเกี้ยวติดตามด้วยผู้คนอีกราว 7-8 คนทั้งหมดล้วนดูออกว่าเป็นชาวบูลิมแต่ไม่อาจทราบชัดว่าเป็นคนของค่ายพักสำนักใดที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นบุคคลแต่งกายลักษณะนี้ปรากฏตัวในยุทธภพมาก่อนยิ่งบุคคลที่นั่งอยู่บนเกี้ยวด้วยแล้วคิดว่าต้องมีความเป็นมาอันใหญ่หลวง เมื่อผ่านเนินเสือดาวเห็นมุ่งหน้าทางทิศเหนือดูจากเส้นทางที่มุ่งไปคล้ายกับมุ่งตรงไปยังพักไผ่หลิวปานฉะนั้น ทางด้านเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าหลังจากแยกจากศิษย์ทั้งสองกับจานจือแล้วท่านคิดว่าหากใช้เส้นทางเท้าในการเดินทางคงยากหลุดพ้นสายตาคนของหมู่ตึกกระเรียนฟ้าจึงได้จับเรือลำหนึ่งแล่นทวนน้ำใช้เส้นทางแม่น้ำหัวหัวเดินทางในเวลาค่ำคืนยามกลางวันจอดเรือหลับนอนปะปนกับเรือสินค้าเพื่อตบตาคนของหมู่ตึกกระเรียนฟ้ามิให้สังเกตเห็น ทางหนึ่งแอบส่งพิราบสื่อสารไปยังสำนักเมฆฟ้าพิรุณใจความสำคัญในจดหมายบ่งบอกให้เจ้าสำนักเหิงปี้ไปรีบเดินทางไปยังพักไผ่หลิวด้วยเรื่องสำคัญเร่งด่วนเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าใช้เวลาเดินทาง2 วัน 2 คืนจึงบรรลุถึงแต่ก่อนที่จะผ่านป่าไผ่หลิวแถบหนึ่งซึ่งขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นพลันเจ้าหุบเขามู่ชิวป้ารับรู้ถึงความผิดปกติของป่าไผ่แถบนั้นภายใต้สีเขียวของต้นไผ่เหล่านั้นกลับมีเงาร่างและประกายสายตาของผู้คนแอบซุ่มตัวซ่อนกายอยู่อย่างมิดชิดคล้ายกับล่วงรู้ว่าท่านจะใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางมา ถึงแม้ว่าประกายสายตาของร่างเหล่านั้นจะหลบซ่อนตัวอย่างมิดชิดแต่ด้วยสายตาอันปราดเปรียวกับโสตสัมผัสของเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าคนทั้งหมดจึงมิอาจเล็ดลอดรอดพ้นโสตสัมผัสและสายตาของท่านไปได้ท่านจึงเก็บก้อนหินบริเวณนั้นขึ้นมาจำนวนหนึ่งพร้อมกับแผ่พุ่งพลังลมปราณบรรจุใส่ก้อนหินเหล่านั้นแล้วดีดก้อนหินออกไปโดยมิได้ขยับฝ่ามืออาศัยเพียงกระดิกนิ้วแล้วดีดนิ้วกลางสัมผัสกับนิ้วโป้งบังคับพลังลมปราณส่งก้อนหินพุ่งแหวกฝ่าอากาศออกไปอย่างเร่งร้อนเป้าหมายคือคนที่แอบซุ่มอยู่ระหว่างทางเข้าพักไผ่หลิวโดยมิทันตั้งตัว คนเหล่านั้นแอบซุ่มดูอยู่โดยไม่ได้เคลื่อนไหวพอได้ยินเสียงวัตถุหนึ่งพุ่งแหวกฟ้าอากาศมาด้าวยอความเร็วดุจสายฟ้ากว่าจะทันตั้งตัวก้อนหินเหล่านั้นพุ่งสัมผัสร่างอย่างเร่งร้อนยากหลบหลีกคิดจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายกลับมิอาจจะกระทำได้ตลอดทั้งร่างแข็งทื่อด้วยวิชาจี้สกัดจุดอันพิสดารผ่านก้อนหินก้อนเล็กๆของเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าเมื่อจัดการกับผู้ที่ซุ่มดักเล่นงานท่านแล้วรีบใช้วิชาตัวเบาเหินร่างข้ามดงไผ่อันนาทึบแถบนั้นเข้าไปยังที่ตั้งของพรรคไผ่หลิวโดยปลอดภัยเหลือไว้แต่ผู้คนเหล่านั้นซึ่งบัดนี้มิอาจช่วยเหลือ ตัวเองได้จำต้องรอให้มีพวกเดียวกันติดตามมาช่วยคลายจุดให้จึงจะหายคลายจากการถูกจี้สกัดจุด เมื่อเข้าไปยังลานกว้างซึ่งเป็นที่ตั้งของพรรคไผ่หลิวมองเห็นศิษย์ทั้งสามของท่านหัวหน้าพรรคเฉิงปู้กงกำลังขมักเขม้นฝึกวิชาอยู่กลางลานกว้างแห่งนั้นศิษย์ทั้งสามของพรรคไผ่หลิวประกอบด้วยศิษย์คนโตนามเหวินมู่อายุ37ปีรูปร่างหนาท้วมดวงตาคมกล้าคิ้วเฉียงใบหน้าค่อนข้างเหลี่ยม ผิวกายค่อนข้างคล้ำแต่กล่าวสรุปโดยรวมนับว่าเป็นบุรุษที่ดูดีทีเดียว ศิษย์คนรองมีชื่อว่าอวีอายุ 25 ปีรูปร่างสันทัดใบหน้าเรียวคิ้วดกหนาดวงตาดุจเหยี่ยวริมฝีปากประดับด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยบุคลิกภาพดูหนักแน่นแฝงประกายของจอมยุทธผู้กล้าผิวขาวเหลืองหากเทียบบุคลิกภาพทั้งหน้าตาโดยรวมถือว่ายังได้เปรียบศิษย์พี่ใหญ่ของเขาอยู่ส่วนหนึ่ง ศิษย์คนเล็กมีชื่อว่าเทียนจิ้งอายุ 22 ปีศิษย์คนเล็กรูปร่างค่อนข้างสูงผิวขาวคิ้วหนาตาโตคมกริบเป็นประกายจมูกและริมฝีปากล้วนได้รูปสวยงามแม้รูปหน้าจะค่อนข้างเหลี่ยมเล็กน้อยแต่ที่เห็นเด่นชัดใบหูใหญ่กว่าคนทั่วไปเล็กน้อยนับได้ว่าเป็นชายหนุ่มที่มีใบหน้าหล่อเหลาผู้หนึ่งองคาพยพโดยรวมเหมาะกับการฝึกวิทยายุทธด้านความเฉลียวฉลาดและพรสวรรค์น้องเล็กผู้นี้กลับมีเหนือกว่าศิษย์พี่ทั้งสองมากนัก ศิษย์ทั้งสามของพรรคไผ่หลิวใช้อาวุธเป็นกระบี่หยกไผ่หลิวซึ่งกระบี่ทั้งสามเล่มเป็นสมบัติตกทอดมาจากปรมาจารย์รุ่นก่อนเล่ากันว่ากระบี่ทั้งสามเล่มล้วนใช้เหล็กกล้าหายากเนื้อดีผ่านการเผาและตีเป็นกระบี่ใช้เวลาถึง3 ปีเต็มจึงเสร็จสิ้นขั้นตอนการตีนั้นยังแตกต่างจากการตีเหล็กกระบี่ทั่วไปทุก3ชั่วยามจะต้องนำกระบี่ออกมาจากเตาเผา แล้วนำไปแช่ลงในโคลนหยกสีเขียวที่หายากยิ่ง ในโคลนหยกประกอบไปด้วยแร่ธาตุหลายชนิดหนึ่งในนั้นมีแร่เหล็กสีเขียวชนิดหนึ่งเมื่อแช่กระบี่ลงไปในโคลนหยกแร่เหล็กสีเขียวเหล่านั้นจะแทรกซึมเข้าสู่เนื้อเหล็กกล้าของตัวกระบี่ เมื่อผ่านการเผาและตีแร่เหล็กสีเขียวเหล่านั้นต่างประสานเป็นเนื้อเดียวกันกับเหล็กกล้าเนื้อดีของกระบี่เมื่อผ่านไปเป็นเวลา3 ปีจึงได้กระบี่หยกไผ่หลิวอันคมกล้ามา3 เล่ม ชื่อกระบี่หยกไผ่หลิวเป็นปรมาจารย์ท่านแรกผู้ก่อตั้งพรรคไผ่หลิวเป็นผู้ตั้งขึ้นเนื่องด้วยกระบี่ทั้ง3เล่มมีสีเขียวดังหยกและต้นไผ่หลิวแม้แต่ด้ามและฝักของกระบี่ยังเป็นสีเขียวด้วยเช่นกันกระบี่ทั้ง3เล่มแข็งแกร่งและคมกริบสามารถตัดหยกผ่าศิลาได้โดยง่ายดาย กระบี่หยกไผ่หลิวทั้ง3เล่มตกทอดมาเป็นเวลาถึง500 กว่าปีจนกระทั่งมาถึงหัวหน้าพรรครุ่นที่6นามเฉิงปู้กงที่ผ่านมามีเพียงศิษย์รุ่นแรก3คนเท่านั้นที่ใช้กระบี่ทั้ง3เล่มสร้างชื่อให้กับพรรคไผ่หลิววิชากระบี่หลิวชมจันทร์ปรมาจารย์ท่านแรกเป็นผู้คิดค้นได้ตอนที่ท่านเฝ้ามองช่างตีเหล็ก3คนช่วยกันใช้ค้อนตีเหล็กในคืนจันทร์เพ็ญ ขณะที่เฝ้ามองช่างทั้งสามช่วยกันตีกระบี่ซือโจวท่านนั้นไร้เรื่องราวให้กระทำเห็นจันเพ็ญลอยเด่นสุขใสจึงนึกสนุกใช้ต้นไผ่หลิวแทนกระบี่ไร่รำท่วงท่าตามจังหวะของการตีกระบี่ทุกคืนจันเพ็ญท่านไร่รำกระบี่มิได้เว้นนานวันเข้ากลัดบอพบว่าท่าร่างและกระบวนท่ามีความก้าวหน้าแทบไม่น่าเชื่อทุกกระบวนท่าแข็งแกร่งดังค้อนตีเหล็กกล้าแต่ยามพลิกแพลงกลับพลิ้วไหวดังต้นไผ่หลิวล่อสายลม เมื่อผ่านไป3 ปีท่านจึงสามารถบัญญัติเป็นวิชากระบี่หลิวชมจันทร์ได้สำเร็จ จึงได้ถ่ายทอดวิชากระบี่ชุดนี้ให้แก่ศิษย์ทั้งสามเมื่อมาดัดแปลงให้ศิษย์ทั้งสามใช้วิชากระบี่หลิวชมจันทร์พร้อมเพรียงกัน โดยให้ศิษย์ทั้งสามใช้กระบี่เสริมประสานสอดคล้องปิดอุดช่องโหว่ช่วยเติมในส่วนที่ขาดอีกคนรุกอีกคนรับสลับสับเปลี่ยนบวกกับสุดยอดกระบี่หยกไผ่หลิวที่สร้างเสร็จทำให้เพิ่มอานุภาพของกระบวนท่าวิชาชุดนี้อีกเท่าตัวเคล็ดลับสำคัญของวิชาชุดนี้อยู่ที่ความเป็นนอหนึ่งของผู้ใช้ทั้งสามคนจะต้องสอดคล้องจิตกับกระบี่รวมเป็นหนึ่งจู่โจมทั้งบนล่างซ้ายขวาใช้แข็งต้านอ่อนใช้อ่อนต้านแข็งลมปราณหนุนส่งต่อเนื่องมิขาดตอน ในยุคนั้นนับได้ว่ากระบี่หลิวชมจันทร์ของภาคไผ่หลิวเป็นที่สร้างชื่อและครั่นครามของบรรดาชาวยุทธบุรีหมอเทียบได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของวิชากระบี่เลยนับว่าได้เมื่อเวลาผ่านไปศิษย์ทั้งสามคนได้เสียชีวิตไปศิษย์ในรุ่นต่อๆมากลับไม่มีผู้ใดสามารถฝึกวิชากระบี่หลิวชมจันทร์สำเร็จได้เลยแม้แต่รุ่นเดียว จนกระทั่งมาถึงรุ่นของเฉิงปู้กงนับได้ว่าศิษย์ทั้งสามของท่านฉายแววโดดเด่นมีส่วนคล้ายกับศิษย์รุ่นแรกที่ฝึกวิชากระบี่ชุดนี้สำเร็จ ดังนั้นเฉิงปู้กงจึงได้ถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ทั้งสามของท่านและเข้มงวดให้ศิษย์ทั้งสามฝึกซ้อมอยู่มิได้เว้น จุดประสงค์เพื่อให้ศิษย์ทั้งสามฝึกวิชากระบี่หลิวชมจันทร์สำเร็จให้จงได้ เจ้าหุบเขามู่ชิวป้าเมื่อเข้ามาเห็นศิษย์ทั้งสามของหัวหน้าพรรคไผ่หลิวเฉิงปู้กงกำลังฝึกซ้อมกระบวนท่ากันอย่างลงตัวอดนึกถึงศิษย์ทั้งสองของตนขึ้นมามิได้หากไม่มีเรื่องราวเกิดขึ้นป่านนี้ท่านกับบศิษย์ทั้งสองคนคงเดินทางท่องเที่ยวพร้อมกันสอนศิษย์สตรีทั้งสองให้ใช้วิชากระบี่ดารุณีปราบมารไปด้าวยอที่ผ่านมาท่านได้ถ่ายทอดวิชากระบี่ชุดนี้ให้กับบศิษย์ทั้งสองจนหมดสิ้นขาดแต่เพียงการชี้แนะกระบวนท่าและการพลิกแพลงกระบวนท่าเท่านั้นแต่หากศิษย์ทั้งสองของท่านมีความเฉลียวฉลาดคิดว่าหากใช้ประสบการณ์จะต้องมีความก้าวหน้าด้วย ยอตัวเองเช่นกัน เมื่อศิษย์ทั้งสามของพรรคไผ่หลิวเห็นผู้ที่มาเป็นเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าต่างหยุดมือพร้อมกับตรงเข้ามาต้อนรับทั้งสามประสานมือคารวะแล้วรีบเชิญท่านเข้าไปยังตัวตึกซึ่งเป็นที่ตั้งของพรรคทั้งสามแจ้งต่อเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าว่าท่านอาจารย์ของพวกตนเพิ่งออกจากห้องเก็บตัวฝึกวิชา คิดว่าป่านนี้คงอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว จึงเชิญเจ้าหุบเขามู่มายังห้องรับแขกเทียนจิ้งศิษย์คนเล็กรีบอาสาไปเรียนต่อหัวหน้าพรรคไผ่หลิวผู้เป็นอาจารย์ ส่วนเวินมู่กับอวีหวอทั้งสองขณะรอจึงสนทนากับเจ้าหุบเขามู่ไปพลางๆไม่นานเท่าใดนักหัวหน้าพรรคไผ่หลิวเฉิงปู้กงออกมาถึงห้องรับแขกพร้อมกับส่งเสียงทักทายเจ้าหุบเขามู่ด้วยน้ำเสียงแสดงความสนิทสนมเจ้าหุบเขามู่รีบลุกขึ้นยืนพร้อมกับประสานมือทักทายเจ้าบ้านเมื่อทั้งสองนั่งลงเรียบร้อยแล้วหัวหน้าพรรคไผ่หลิวท่านกล่าวขึ้นกับศิษย์ทั้งสามว่า เจ้าทั้งสามคนออกไปก่อนอาจารย์กับท่านเจ้าหุบเขามู่มีเรื่องราวต้องสนทนากันหากมีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับเจ้าทั้งสามคนอาจารย์จะให้คนไปตามตอนนี้มีเวลาว่างเจ้าทั้งสามหมั่นทบทวนวิชาอย่าได้ทำอับอายศิษย์สตรีทั้งสองของท่านเจ้าหุบเขามู่เป็นอันขาด ศิษย์ทั้งสามของพรรคไผ่หลิวประสานมือแก่ทั้งสองท่านพร้อมกับเทียนจิ้งเอ่ยถามต่อเจ้าหุบเขามู่ขึ้นว่า เรียนถามท่านเจ้าหุบเขามู่มิทราบว่าพี่ซื่อเหมียนกับน้องอีเซินเป็นเช่นไรบ้าง นางทั้งสองสุขสบายดีหรือไม่เหตุใดท่านอาวุโสไม่พานางทั้งสองเดินทางมาด้วย เจ้าหุบเขามู่เมื่อได้ยินเทียนจิ้งศิษย์คนเล็กของพรรคไผ่หลิวเอ่ยถามถึงศิษย์ทั้งสองของตน จึงบอกว่าทั้งนางสองจะส่งข่าวมาภายหลังตอนนี้นางทั้งสองเดินทางไปยังหมู่บ้านเยอรุณ รายละเอียดท่านค่อยเล่าให้ฟังในภายหลังตอนนี้ท่านขอคุยธุระกับอาจารย์ของทั้งสามก่อนด้วยเรื่องเร่งด่วน ศิษย์ทั้งสามเห็นเช่นนั้นจึงไม่รบกวนรีบพากันล่าถอยออกมาจากห้องรับแขกเพื่อไปฝึกซ้อมกระบวนท่ากระบี่ริมจิวชนกันต่อปล่อยให้อาจารย์กับเจ้าหุบเขามู่สนทนากันตามลำพัง เมื่อศิษย์ทั้งสามของพรรคไผ่หลิวออกไปแล้วเจ้าหุบเขามู่ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับหัวหน้าพรรคไผ่หลิวเฉิงปู้กงฟังอย่างละเอียด หัวหน้าพรรคไผ่หลิวเฉิงปู้กงเมื่อได้รับฟังเรื่องราวจบลงท่านแสดงสีหน้าไม่พอใจต่อหลิวกงกงอย่างเห็นได้ชัดคิดไม่ถึงว่าที่ผ่านมาตนและเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวต่างให้ความร่วมมือและช่วยเหลือหลิวกงกงมาโดยตลอดแต่แล้วจู่ๆมาเกิดเรื่องราวเช่นนี้คิดว่าหลิวกงกงต้องมีแผนการอันชั่วร้ายอย่างแน่นอน หากวิจารณ์กันตามเรื่องราวหลิวซุ่นกงกงแห่งหมู่ตึกเรียนฟ้าเป็นคนของราชสำนักหากมีแผนการชั่วคิดจะทำร้ายเจ้าหุบเขามู่มิจำเป็นต้องบงการให้ยอดฝีมือภายในหมู่ตึกเรียนฟ้ากลุ่มรุมทำร้ายหมายเอาชีวิตถึงขั้นระดมคนออกไล่ล่าคิดว่าหลิวกงกงคงสะบั้นตัดความสัมพันธ์กับเจ้าหุบเขามู่อย่างแน่นอน แสดงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะต้องมีการวางแผนมาก่อนล่วงหน้าเพื่อใส่ร้ายป้ายสีให้ชาวยุทธลงมือต่อเจ้าหุบเขามู่หรือไม่ทำให้บรรดาชาวยุทธสัปยุทธเข็นฆ่ากันเองแล้วใช้โอกาสนี้เสนอตัวเป็นผู้นำชาวยุทธในการคัดเลือกผู้นำชาวยุทธที่เส้าหลินที่จะมาถึงอีกไม่ถึงครึ่งเดือนข้างหน้าและที่สำคัญเป้าหมายของหลิวกงกงยังคิดสืบข่าวของคัมภีร์ยุทธสุริยันจันทราได้สะดวกอีกด้วย หลังจากมีวลีสี่ประโยคปรากฏขึ้นในยุทธจักรหลิวกงกงระดมคนไม่น้อยในการออกสืบข่าวคราวเกี่ยวกับวลีสี่ประโยค เพื่อนำไปสู่การค้นหาคัมภีร์ยุทธสุริยันจันทราด้วยหลิวกงกงทราบมาว่าวลีสี่ประโยคนี้ล้วนถูกบันทึกอยู่บนหน้าแรกของคัมภีร์ ดังนั้นคิดว่าคนที่ปล่อยวลีนี้ออกมาย่อมมีคัมภีร์ยุทธอยู่ในครอบครองแต่มิอาจคาดเดาจุดประสงค์ของคนที่ปล่อยวลีสี่ประโยคนี้ออกมาได้ หากกำจัดเจ้าหุบเขามู่ไปได้คนหนึ่งเป้าหมายต่อไปอาจเป็นพรรคไผ่หลิวหรือไม่อาจเป็นสำนักเมฆฟ้าพิรุณส่วนวัดเส้าหลิวกงกงข้างกลมคลยิงแต่ต้องในตอนนี้จึงได้มุ่งเป้าหมายมายังสามสำนักใหญ่ฝ่ายธรรมะก่อนหากกำจัดสามสำนักใหญ่ได้แล้วต่อไปไม่แน่วัดเส้าหลินไม่อาจรอดพ้นด้วยหลิวกงกงอาจจะไม่ละเว้นเช่นกันมิเช่นนั้นแล้วเส้าหลินจะเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ที่จะคอยขัดขวางการยึดครองบูลิมของหลิวกงกงอย่างแน่นอน ผ่านไปอีกหนึ่งวันเจ้าสำนักเมฆฟ้าพิรุณเหิงปี้ไปท่านเดินทางมาถึงพรรคไผ่หลิวเจ้าสำนักเหิงปี้ไปเดินทางมาโดยลำพังมิได้นำศิษย์ทั้งสองติดตามมาด้วยกลัวเกรงว่าจะเป็นการเอิกเกริกเป็นที่น่าสงสัยของหมู่ตึกกระเรียนฟ้าเมื่อได้พบกับหัวหน้าพรรคไผ่หลิวเฉิงปู้กงและเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าแล้วพอท่านได้รับฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่านแสดงอาการโกรธเกรี้ยวกล่าวคำสบทกลดาหลิวกงกงไปหลายคำเจ้าสำนักเมฆฟ้าพิรุณเหิงปี้ไปเองคิดไม่ถึงว่าหลิวกงกงจะกลายเป็นคนเช่นนี้ได้ที่ผ่านมาทำตัวเป็นคนดีมีคุณธรรมนั่นย่อมแสดงว่าที่ผ่านมาเป็นเพียงการเล่นละครฉากหนึ่งเท่านั้นเองด้วยความละโมบคิดครอบครองคัมภีร์ยุทธและหวังเป็นใหญ่บงการชาวยุทธถึงกับคิดเข็นฆ่าคนที่เคยช่วยเหลือกันมาคิดแล้วทั้งสามต่างเสียดายความสัมพันธ์อันดีหากภายหน้าจะต้องหันหน้ามาห้ามหันเข็นฆ่ากัน ขณะที่ทั้งสามกำลังครุ่นคิดว่าจะกระทำเช่นไรต่อไปดีเทียนจิ้งศิษย์คนเล็กของพรรคไผ่หลิววิ่งเข้ามาด้วยอาการร้อนรนเมื่อเข้ามาถึงห้องรับแขกซึ่งทั้งสามกำลังนั่งสนทนากันเทียนจิ้งกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นรัวว่า เรียนท่านอาจารย์ท่านเจ้าหุบเขามู่ท่านเจ้าสำนักเหิงด้านนอกมีคนกลุ่มใหญ่แต่งกายด้วยชุดสีขาวแบกหามเกี้ยวกำลังจะผ่านประตูใหญ่เข้ามาดูลักษณะท่าทางคิดว่าไม่มาดีอย่างแน่นอนศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองกำลังออกไปขัดขวางอยู่ข้าพเจ้าเห็นท่าไม่ดีเลยรีบเข้ามาเรียนต่ออาจารย์ให้รีบรุดออกไปชมดู อาวุโสทั้งสามได้ยินเช่นนั้นมิรอช้ารีบลุกจากเก้าอี้พุ่งร่างออกไปจากห้องโถงซึ่งใช้สำหรับต้อนรับแขกด้วยความเร็วมิอาจบรรยายเห็นเป็นเพียงเงาร่างงอเคลื่อนย้ายดุจหมอกควันเบาบางสามสายเทียนจิ้งมิรอช้ารีบพุ่งกายตามติดแต่ทว่าเงาร่างของอาวุโสทั้งสามล่วงหน้าไปไม่เห็นหลังแล้วเทียนจิ้งคิดในใจว่าภายหน้าตนจะตั้งใจฝึกฝนจะเอาอย่างอาจารย์กับอาวุโสทั้งสองท่านที่มีพลังฝีมือสูงเยี่ยม เมื่ออาวุโสทั้งสามออกมาถึงลานกว้างเห็นขบวนคนในชุดสีขาวกลุ่มนั้นกำลังเคลื่อนย้ายผ่านประตูใหญ่เข้ามาพอดี อาวุโสทั้งสามแม้มาทีหลังกลับบรรลุถึงก่อนเวินมู่กับอวีวอซึ่งออกมาขัดขวางก่อนหน้านั้นเมื่อหัวหน้าพรรคไผ่หลิวเฉิงปู้กดพบปิงสีทั้งสองของตนกำลังจะออกไปขัดขวางขบวนเกี้ยวลึกลับขบวนนั้นท่านจึงส่งเสียงร้องบอกกับศิษย์ทั้งสองว่า เวินมู่อวีวอเจ้าทั้งสองไปอยู่รวมกับเทียนจิ้งแล้วคอยดูอยู่ห่างๆอย่าได้กระทำการใดที่ไม่ได้รับคำสั่งจากอาจารย์เป็นอันขาด ศิษย์ทั้งสองของพรรคไผ่หลิวกล่าวตอบอาจารย์กลับมาว่า ศิษย์ทั้งสองรับทราบจะรีบไปรวมตัวกับน้องเล็กศิษย์ทั้งสามจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอาจารย์อย่างเคร่งครัดอาจารย์กับอาวุโสทั้งสองโปรดระมัดระวังตัวด้วย เมื่ออาวุโสทั้งสามเร่งรุดมาถึงหน้าขบวนหัวหน้าพรรคไผ่หลิวเฉิงปู้กงส่งเสียงทักทายไปก่อนว่า ช้าก่อนข้าพเจ้าเฉิงปู้กงเป็นหัวหน้าพรรคไผ่หลิวไม่ทราบว่าพวกท่านเป็นใครไฉนจึงบุกรุกเข้ามาภายในพรรคของข้าพเจ้า หากมีธุระอันใดกับข้าพเจ้าเชิญกล่าววาจามาสักสองสามประโยคพร้อมแจ้งชื่อแท้ของท่านทั้งหลายแล้วข้าพเจ้าจะเชื้อเชิญพวกท่านเข้าไปยังด้านในจะดีหรือไม่ ยกเหินลมชนชโลธร